ที่เธอชอบเข้ามาทักอ่ะ เพราะตกหลุมรักเราแล้วใช่ปะ ที่ชอบมาทักที่ชอบมาทักเพราะรักฉันใจเปล่า เชื่อว่าดวงดาวทำให้เธอมีใจ หยิบไพ่ขึ้นมาเปิดทำรีเสิร์ชทำวิจัยค่อนข้างมั่นใจ เธอตกหลุมรักฉันไปแล้ว อือหือ สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่ชอบมาทักคุณ คนที่ชอบเข้ามาคุยกับคุณนะช่วงนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาคนนั้นน่าจะเริ่มตกหลุมรักคุณเข้าให้แล้วเออดูเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้นะจะมีคนเข้ามาทักหรือชอบเข้ามาทักมาหาคุณอาจจะชวนคุยเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรต่างๆสัพเพเหระนะเขาจะเข้ามาทักหรือเข้ามาหาคุณอยู่บ่อยๆเป็นไปได้เหลือเกินว่าคนคนนี้เขาเริ่มตกหลุมรักคุณแล้วหรือเริ่มรู้สึกดีๆกับคุณแล้วอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเออขอดูพลังงานนิดนึงค่ะ โอ้ยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณสองคนน่าจะเป็นคู่กันก็เลยทำให้มีความรู้สึกผูกพันกันแต่ชาติปางก่อนเป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่มาทักคุณบ่อยๆในช่วงเวลานี้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคุณเองก็มีความรู้สึกดีๆกับเขาเขาก็คงจะมีความรู้สึกดีๆกับคุณเช่นกันเลยเข้ามาทักบ่อยๆแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะเริ่มตกหลุมรักคุณแล้วแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่า ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไปสู่จุดที่เรียกว่าแฟนหรือคู่ครองคู่ชีวิตกันในอนาคตด้วยอุ้ยขนลุกเออใครแล้วนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ